โอเคครับ เดี๋ยวผมขอขึ้นนี้ก่อนนะครับแป๊บเดียว โอ้โหรถหาเสียง อือหือ โอเคครับ ก็กราบสวัสดีทุกๆคนกันด้วยครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง NKC นะครับ มาครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับมิสเตอร์ชาลีครับ มาครับวันนี้ผมก็จะมา test ไมค์นะครับ ซึ่งเป็นไมค์โทรศัพท์นะครับ ก็ออกมาประยุกต์ DIY นะครับ ก็ ไม่มีผมไม่มีอะแดปเตอร์ตัวต่อนะครับซึ่งมันก็จะประมาณนี้นะครับอะแดปเตอร์ตัวต่อ GoPro 7 นะครับ GoPro Hero 7 นะครับ ก็เลยใช้เป็นไมค์โทรศัพท์แทนนะครับมันก็ใช้ทดแทนกันได้นะครับแต่ มันจะทำให้เราสะดวกกว่านะครับถ้าเราใช้ GoPro Hero 7 มันก็จะดีกว่าเยอะเลยนะครับเอ้ยไม่ใช่ GoPro Hero 7 มันใช้ตัวแปลงนะครับ มันก็ ตัดเสียงรบกวนได้ด้วยนะครับ แต่นี่เป็นผมใช้เป็นไมค์โทรศัพท์แทนนะครับแล้วก็ ต่อกับ โทรศัพท์นะครับแล้วก็กดบันทึกเสียงนะครับแล้วก็มันตัดลำบากนะครับเวลาตัดเราก็ต้องแยกคลิปเสียงด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็มาลองกันดูนะครับว่าเสียงมันจะโอเคหรือเปล่าครับ ก็เดี๋ยวก็พาไปชมวิวเย็นๆแถวบ้านผมกันด้วยนะครับ ก็ผมต้องขอขอบคุณพี่คนหนึ่งเลยนะครับผมก็เห็นจากพี่เขามานะครับ ผมจำไม่ได้แล้วนะครับว่าช่องพี่เขาชื่ออะไรนะครับแต่ผมรู้แล้วผมจำได้นะครับ ซึ่งพี่ของเขา ขับ Z400 นะครับแล้วก็เขาใช้ GoPro Hero 7 เหมือนผมนะครับแล้วก็ใช้เป็นไมค์โทรศัพท์เหมือนกันนะครับของพี่แก ซึ่งแกใช้เป็นไมค์โทรศัพท์นะครับแล้วก็เป็นไมค์ iPhone 7 Plus นะครับของผมก็เป็นไมค์ iPhone 11 นะครับ แต่คลิปของพี่เขาคือมันตัดเสียงได้ดีเลยนะครับแต่คลิปของผมไม่รู้มันตัดเสียงได้ดีหรือเปล่านะครับ ผมก็แปลกใจเหมือนกันครับหรือว่ามันอาจจะเป็นที่รถครับเพราะพี่ขับ Z400 นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าเป็นที่รถหรือว่าเป็น ที่ไอ้ไมค์โทรศัพท์นะครับ ซึ่งของพี่แกนะครับแกใช้ไมค์โทรศัพท์แล้วก็แกใช้เช็ดชู่นะครับพันนะครับพันที่ไมค์นะครับ แล้วก็ของผมก็ลองแล้วนะครับก็ใช้เป็นเช็ดชู่เหมือนกันนะครับแต่ของผมเสียงรบกวนมันจะเยอะนะครับ ผมก็เลยใช้ มันฟังไม่ได้เลยครับตอนแรกที่ผมใช้ก็ใช้เช็ดชู่เหมือนกับพี่แกนะครับแล้วก็ครั้งที่สองผมใช้เป็น ใช้เช็ดชู่พันนะครับ แล้วก็เอาสกอตเทปพันแล้วก็เอา ไอ ฟองน้ำที่ล้างจานนะครับมาพันด้วยนะครับแล้วก็แม็ก นะครับ มันก็ตัดเสียงรบกวนพอได้สมควรเลยนะครับผมว่า มันก็อาจจะมีเสียงรบกวนเล็กๆน้อยๆเข้ามานะครับก็อาจจะเป็นเสียงลมด้วยนะครับเพราะมัน ไม่ใช่ไมค์ที่ใช้ใน การอัดคลิปรถอยู่แล้วนะครับแต่มันก็สามารถใช้ได้ครับเพราะอะแดปเตอร์ตัวแปลงมัน 2,000 บาทเลยครับราคาค่อนข้างดุเลยนะครับอะแดปเตอร์ตัวแปลง เอาช่วงนี้เขาก็หาเสียงนะครับ ก็โอ้โหเบอร์หนึ่งด้วยนะครับ ก็ไปเลือกกันได้ครับช่วงนี้ก็ โอเคครับมาพูดกันต่อครับ นั่นแหละครับก็ผมก็เลยลองเอาฟองน้ำมาพันด้วยนะครับมันก็ตัดเสียงรบกวนได้เยอะ เยอะมากพอสมควรเลยนะครับแต่มันก็ยังมีเสียงด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็กะว่าจะไปหาซื้อ พวกขนแมวนะครับ ขนแมวด้วยนะครับมันก็น่าจะดีกว่านี้ดีกว่านี้เยอะเลยนะครับถ้าใช้พวกขนแมวนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ พยายามนะครับผมก็ ทำอยู่หลายอย่างนะครับตั้งแต่ซื้อ ไอ้ GoPro 7แล้วนะครับก็อยากถ่ายคลิปให้เพื่อนๆรับชมคนดูนะครับก็เป็นพี่ๆน้องๆในกลุ่ม ZX25 นะครับก็เพราะตอนนี้มันก็ค่อนข้างมีน้อยนะครับ คนที่ทำคลิปช่อง ZX25 นะครับ เพราะมันยังเป็นรถออกใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งผมก็อายุเพียง18 ปีนะครับก็ได้ขับ ZX25 แล้วนะครับก็ถือว่า ดีพอสมควรนะครับก็รถก็ค่อนข้างจะแพงด้วยนะครับ 270,000 นะครับ ก็วันนี้ก็มาลองทั้ง มุมของ GoPro นะครับแล้วก็เสียงไมค์ด้วยนะครับก็ คลิปแรกก็ที่พูดด้วยนะครับมันก็อาจจะแปลกๆหน่อยนะครับต้องขอโทษทุกคนกันด้วยนะครับถ้าผมพูดผิดประการใดนะครับ ก็หวังว่า ทุกคนจะชอบคลิปแบบนี้นะครับผมหลังจากนี้ผมก็จะทำคลิป ต่อไปเรื่อยๆนะครับ มาทำคลิปพวกขับรถเที่ยวขับรถไปโรงเรียนนะครับ ขับรถรับสาวนะครับโอ้ พูดเหมือนมีแฟนเลยนะครับผมนะ <laughs> โอเคครับ ก็เพื่อนๆคนไหนครับที่ใช้ GoPro อยู่นะครับ ก็ตั้งแต่ GoPro 5 GoPro 6 GoPro 7ได้นะครับ GoPro 8 GoPro 9 นะครับผมจำไม่ผิดมันต้องซื้อตัวอะแดปเตอร์ตัวแปลงทั้งนั้นเลยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับซึ่ง GoPro 3 GoPro 4 มันไม่ต้องซื้อนะครับ GoPro 3 GoPro 4 มันสามารถต่อกับ สายไอ้แจ็คเราเข้าไปเลยนะครับไม้กลมๆนะครับ แต่ผมก็งงเหมือนกันครับทำไม GoPro ที่มันอัพขึ้นมามันต้องซื้อตัวแปลงครับน่าจะเป็นการตลาดของเขานะครับ ซึ่งถ้าไม่ซื้อเสียงมันก็ไม่ชัดด้วยนะครับมันก็จำเป็นต้องซื้อนะครับมันก็จำเป็นต้องมีนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้เหมือนผมได้นะครับใช้แก้ขัดไปก่อนนะครับ ก็เสียงมันก็ อาจจะดูแตกๆก็พอจะพูดได้นะครับก็เดี๋ยวถ้าไม่ได้ยังไงเดี๋ยวผมก็ปรับแก้นะครับก็พยายาม หาร้านที่ขายขนแมวนะครับตอนนี้ก็ โอ้ช่วงเย็นๆนะครับเขาก็ออกมาวิ่งนะครับนี่ขนาด6 โมงนะครับแดดยังดีอยู่เลยนะครับตรงนี้ก็ นี่ก็เป็นถนนชลประทานแถวบ้านผมนะครับช่วงเย็นเขาก็ออกกันมาวิ่งกันนะครับ ก็สบายนะครับแถวนี้ก็ คนวิ่งเยอะนะครับรถก็เขาเหมือนถนนทำให้วิ่งเลยนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ มีพอแค่นี้นะครับพอสมควรนะครับก็ให้ดูบรรยากาศยามเย็นแถวบ้านผมนะครับ ก็สวยงามเลยนะครับบรรยากาศยามเย็น โอเคครับเดี๋ยวผมก็ขับให้ดูบรรยากาศยามเย็นเรื่อยๆนะครับ
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm